สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ เป็นคนที่ทานกาแฟกันไหมคะ อ๋อ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทานกาแฟนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในวงการการทานกาแฟเนี่ยเราก็จะรู้ว่าร้านไหนๆจะมีโปรโมชั่นที่ดีๆค่ะ กาแฟปัจจุบันนี้รสชาติดีค่ะ แต่ราคาบางทีเราก็ไม่ไหวนะคะ แก้วหนึ่งก็ตั้งแต่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท จนกระทั่งถึงบางยี่ห้อเนี่ยร้อยบาทขึ้นไป ถ้าเราทานทุกวันค่ะ แน่นอนเรา จนแน่ๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราชอบทานกาแฟเราก็ต้อง สืบเสาะค้นหาว่าร้านไหนมีโปรโมชั่นที่พิเศษสุดที่เราจะทานกาแฟอร่อยได้ในราคาที่ถูกแล้วก็ดีนะคะ เช่นบางร้านเนี่ยจะมีโปรโมชั่นทุกวันจันทร์ บางร้านจะมีโปรโมชั่นทุกวันอังคาร จะมีช่วงนึงนะคะ บ่ายสองเป็นต้นไป บางร้านก็จะเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็บางร้านจะมีโปรโมชั่นอินดี้มาก แต่ละเดือนไม่เคยซ้ำกัน เดือนนี้โปรโมชั่นวันที่สอง เดือนหน้าอาจจะเป็นวันที่สิบ เดือนถัดไป ยี่สิบเจ็ด จนกระทั่งเราต้องไปขอรายการเขาแล้วก็มาเก็บใส่กระเป๋าไว้ แล้ววันนี้นะคะอยากนำเสนอร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ จะมีโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้า ร้านนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ กาแฟของเขาเนี่ยจะอร่อยมาก โปรโมชั่นเขาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าสำหรับคนที่รักกาแฟเนี่ยช่วงเวลา สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ ไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งตลอดทั้งวัน สี่ ชั่วโมงเนี่ยของหนึ่งแถมหนึ่งจะเป็นช่วงของนาทีทองค่ะ ก่อนถึงช่วงเวลาหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยก่อนโปรโมชั่นจะเริ่มขึ้น ผู้คนไม่รู้นะคะมาจากไหน ต่างก็พากันมาเข้าคิวยาว แล้วยืนรอเป็นชั่วโมง ยังไม่ถึงเวลาที่รับโปรโมชั่น แต่มาเพื่อรอรับบัตรคิวก่อนล่วงหน้า สามสิบ นาที จากนั้นนะคะ ก่อนเวลา สิบห้า นาที พนักงานก็จะเรียกลูกค้าเฉพาะที่รับบัตรคิว ให้เข้ามายืนเข้า คิวก่อน เชื่อไหมคะว่าไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน คนเหล่านั้น รวมทั้งตัวอเองเนี่ยก็สามารถยืนรอได้ เพื่อกาแฟแก้วอร่อยๆ เท่านั้นเราสามารถทำทุกอย่าง ยอมยืนรอขาแข็ง ยอมยืนรอให้เขาเรียกรอคิว ยอมจดวันว่าวันไหนบ้างที่เขาหนึ่งแถมหนึ่ง เพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อเราอดทนพยายามและรอคอย เราจะได้รับกาแฟแก้วที่ดีที่สุดและมีค่าที่ดีที่สุดค่ะ พระคัมภีร์ได้พูดถึงนะคะ เศรษฐีคนหนึ่งที่ทำไมคะ ที่เขายอมขายทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อไข่มุกเม็ดเล็กๆเพียงเม็ดเดียว และไข่มุกนี่แหละค่ะ เปรียบเหมือนกับแผ่นดินสวรรค์ ซึ่งแผ่นดินสวรรค์มีค่ามาก ในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบหก ได้กล่าวไว้ว่า อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนกับพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี และเมื่อได้พบไข่มุก เม็ดหนึ่งที่มีค่ามาก ก็ไปขายสิ่งสารพัดซึ่งเขามีอยู่ ไปซื้อไข่มุกนั้น วันนี้ค่ะ ลองทบทวนดูว่าชีวิตของเรากับแผ่นดินสวรรค์ เรายังให้คุณค่าว่าแผ่นดินสวรรค์มีคุณค่ากับการเพียรพยายามในการดำเนินชีวิต มีคุณค่ากับการที่เราอดทนรอคอยรักษาชีวิต เพื่อที่จะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์หรือไม่ วันนี้นะคะ เราขอบคุณมาก และเจอกันใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ